สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็จะมา รีวิว ไม่ใช่มารีวิว โอ้ อันนี้ผมมันได้มาจากซีดนะ นี่ดูดีๆก็ เจอ นี่ไม่ใช่ซีดนะครับผม บ้านอะไรเนี่ย วันนี้ก็จะมาทำ วิธีการล็อกบ้านนะ ก็ วิธีการล็อกบ้านก็ ง่ายๆเลยนะครับล็อกบ้าน ก็ง่ายมากเลยนะครับวิธีก็วิธีการล็อกบ้าน ก็ถ้าใครทำเป็นก็ ไม่เกี่ยวกับผมนะครับผม ก็ได้ ก็หลังจากที่ผมหาหารไปงานเพื่อจะหา กล้องถ่ายหน้าจอ ถ้ากล้องไหนดีก็แนะนำมาด้วยนะครับผม ก็ <coughs> กว่าจะทำเสร็จก็นานเลย นะ เพราะว่า ผมจะมาทำสปาวก่อนนะสปาว สปาวของ เอ็น พี ซี นะ เผื่อมันจะไม่ตายกันหมด นะ โอ้ ตัว โอเค ผมก็จะ ตั้งไว้ในบ้าน อือหือ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เสียเวลาอยู่ ตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ไม่ดี ตรงนี้แหละ โอ้ยกว่าจะเริ่มนะ โอเคก็เดี๋ยวผมก็จะนอนก่อนนะ มันมืด มากเลยตอนนี้ นอนสิ โอเค โอโอเคนะครับผม ก็ จะมาทำกันเลยวิธีทำก็คืออุปกรณ์ก็จะมี จะมีจะมี จะมี เดี๋ยวหาก่อน ทรายวิญญาณนะ แล้วทรายวิญญาณมันอยู่ตรง ไอ้นี้ก็ทำได้เนี่ย แอน แอนเพอร์เทลนะ เอ็นเพอร์เทลก็ นะ แล้วก็จะมีทรายวิญญาณอยู่ไหนวะ ทรายวิญญาณ โอเค โซนเซลอะไรก็ไม่รู้นะ โซนเซล แล้วก็ บล็อก เท่านี้แหละครับแล้วก็ประตูประตูนี้ก็ประตูอะไรก็ได้แล้วก็ บล็อกอะไรก็ได้นะสำหรับคนที่จะทำบ้าน นะ เดี๋ยว โอ้โห เศร้ามากเลย มีเรื่องหรอครับ เอาหรอครับโอเค ไปสาระ ผมจะเอาบล็อกนี้นะ ก็ สมมติว่านี่คือบ้าน สมมติว่านี่คือบ้านปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอ๊ย ปั๊บ
ก็อ้วบอกแล้วไงอะว่าอ้วไปอยู่ที่นั่นไม่ได้อะ
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
ไม่เข้าใจอ้วเลยอะคะ
ปั๊บ
แกรู้กันมาบริษัทนี่หว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยวอ้วไปหาเอง
ปั๊บโอเค แล้วก็ตั้งประตู แล้วก็จะตั้งอ่า ผมปรับแบบนี้ดีกว่านะ โอเคก็สมมติว่าโอ้โห ว่ามีเพชรอยู่นะในกล่องนี้ เดี๋ยวเอากล่องออกมาด้วย กล่อง อ่าสมมติว่านี่คือกล่อง นะ แล้ว ก็ แบบแล้วก็นี่ก็ สมมติว่ามีคนมาโอ้ อุ้ยบ้านกล่องเยอะลักของดีกว่าอะไร อะไรแบบนี้นะสมมติว่าเล่นในเซิร์ฟอะนะ ก็คุณก็ก็ไปแล้วก็นี่ก็จะเข้าบ้านไม่ได้ล่ะ นะก็จะเข้าบ้านไม่ได้ เฮ้ยทำไมมันเข้าได้ เนี่ยมันจะเข้าบ้านไม่ได้ นะแต่มันจะเข้า แบบนี้ได้เท่านั้นแต่ถ้าเดินมา เฮ้ยโอ๊ยไปรับของดีกว่าเอ้ยทำไมเข้ามาไม่ได้โอเคต้องแบบนี้แล้วก็ แต่ถ้าใช้เนี่ยก็มันมันจะดีกว่าเยอะนะครับ ใช้อันไหนก็ได้ อันนี้ หรือว่านี้ก็ อันไหนก็ได้นะครับผมแต่ทางที่ดีก็ แบบนี้ไป โอเค พอเดินมาปุ๊บอ่าทำไมเข้าไม่ได้ อ่าเห็นยังมันเข้าไม่ได้ โอเคก็ไม่มีวิธีเข้า แต่ผมแนะนำว่าให้ เพราะอันนี้มันจะทำยากใช่ไหมล่ะก็เอาทรายวิญญาณมานี่ก็ได้
ฉันภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อ
แต่ถ้าเราจะเข้าบ้านเนี่ยก็ขนทรายวิญญาณออกแล้วก็
และจะขอพอเพียงตามศีลห้า
เติมบล็อกดินไป
จะทำเพื่อผู้อื่นทุกคืนวัน
นี่ก็เข้าได้แล้วนะ ครับ โอเคก็ขอจบคลิป
จะฝ่าฟันกลางทะเลอย่างอดทน
เพียงเท่านี้ละครับ
จะปิดทองหลังองค์พระไม่ละทิ้ง
แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
จะไม่นิ่งต่อความชั่วมัวฉงน
อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe
ปกชาติศาสน์กษัตริย์ด้วยกมล
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผม
จะทำตนเป็นลูกพ่อ ขอทำดี
ตึ๊ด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 
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า
ตึ๊ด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 
สถานีโทรทัศน์ช่องวัน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย